ก็คือเรา ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดนะฮะ แล้วก็ร่วมกันกับทางเทศบาล เมืองศรีสะเกษ มีการคัดกรองผู้โดยสารที่ลงจากรถทุกคนนะครับ หนึ่งก็คือลงจากรถเนี่ยเจ้าที่จะแจ้งให้ไปจุดที่ต้องล้างมือ แล้วเจ้าที่ก็จะตรวจวัดไข้ นะฮะ หลังจากนั้นก็จะไปให้ข้อมูลที่โต๊ะข้อมูลก็จะประกอบไปด้วย ชื่อนามสกุลเลข13หลัก แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ สำหรับรถแต่ละคันก็จะมีผู้โดยสาร ให้ข้อมูล รวมกันเรียงกันมานะฮะคนที่นั่งมาทั้งหมดในรถเนี่ยเป็นใคร มีชื่อที่อยู่ยังไง ถ้าเกิดมีการตรวจสอบว่าในภายหลังว่ามีคนคนหนึ่งในรถเนี่ย ติดเชื้อมา แล้วก็จะได้ตรวจสอบสอบสวนโรคได้ว่าคนในรถเป็นใครบ้างมีที่อยู่ที่ไหนนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษรับส่งผู้โดยสารต้นทางรับอยู่ปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ
โปรดทราบนะครับว่าผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถนะครับขอให้มาผ่านจุดคัดกรองผู้ป่วยก่อนนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับที่เดินทางมากับ ของร่างกายนะครับ หากผู้ใด พบอาการน่าสงสัยนะครับเราจะได้ให้ความช่วยเหลืออีกต่อไปนะครับ